หลังจากใช้งานนะครับมีการ service ที่ดีนะครับมีการเข้ามาตรวจเช็คว่าประสิทธิภาพเป็นอย่างไรแล้วก็เจอปัญหาอะไรบ้างหรือในกรณีครบ Service Time ก็มีการเข้ามาดูเพราะฉะนั้นเนี่ย downtime ที่เกิดจากปั๊มลมเนี่ยเกือบเป็นศูนย์เลยแทบไม่ได้เจอเลยว่ามีปัญหาอะไร สวัสดีครับ ผมอดิศักดิ์กองวารีนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงงานของบริษัทวัฒนชัย RubberMate นะครับ เราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเรื่องถุงมือยางนะครับที่มีประสบการณ์มากว่า สามสิบ ปีนะครับแล้วก็เป็นผู้ส่งออกถุงมือยางไปทั้งที่อเมริกาแล้วก็ยุโรปนะครับ มันมีผลกระทบครับที่ปั๊มลมเนี่ยเวลาใช้งานแล้วมันเกิดขัดข้องหรือว่าเสียหายขึ้นมาแล้วพอมันขัดข้องเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อลายผลิตของเราซึ่งลายผลิตของเราเนี่ยมันเดิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นพอมันหยุดทีเนี่ยแล้วปั๊มลมเนี่ยเวลามัน supply มันไม่ได้ supply แค่ลายผลิตลายเดียว หลังจากใช้งานนะครับ สิ่งที่พบก็คือว่ามีการ service ที่ดีนะครับมีการเข้ามาตรวจเช็คว่าประสิทธิภาพเป็นอย่างไรแล้วก็เจอปัญหาอะไรบ้างหรือในกรณีครบ Service Time ก็มีการเข้ามาดูเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเรื่อง downtime ที่เกิดจากปั๊มลมเนี่ยเกือบเป็นศูนย์เลยแทบไม่ได้เจอเลยว่ามีปัญหาอะไร ปั๊มลมของเดลต้าเนี่ยแก้ปัญหาให้เราได้หลายอย่างนะครับเรื่องแรกคือเรื่องประหยัดพลังงานทำให้ต้นทุนพลังงานค่าไฟของเราเนี่ยที่ทำที่ใช้เกี่ยวกับปั๊มลมเนี่ยลดลงมาค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นระบบส่วนอีกอันหนึ่งก็คือจะแก้ปัญหาเรื่องผลกระทบต่อคุณภาพเพราะว่าปั๊มลมค่อนข้างเสถียรเพราะฉะนั้นเนี่ยพอลมเสถียรปุ๊บปัญหาที่มันเกิดจากลมไม่พอหรือลมขาดเป็นช่วงๆเนี่ยก็จะหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรื่องพลังงานเรื่องความเสถียรของ process มันก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสม่ำเสมอก็จะช่วยแก้ปัญหาของเราได้เยอะครับ ความประทับใจเกี่ยวกับ Delta ใช่ไหมครับจริงๆสิ่งที่ผมประทับใจเนี่ยคือ Technical Support ครับเพราะว่าจริงๆตอนที่เราคุยกับ Delta เนี่ยเรามีคุยกับ สองถึงสาม Supplier เพื่อที่จะคัดเลือกว่าเราจะเลือกเจ้าไหนแต่พอเราคุยกับ Delta เนี่ยเราประทับใจในคำตอบใน Technical Skill ในในความแข็งแรงของของ Technical Skill เรื่องปั๊มลมที่เขาสามารถตอบคำถามเราได้ไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับด้านเครื่องจักรหรือด้านการ พี เอ็ม ก็ดีหรือปัญหาต่างๆที่เราถามเข้าไปสามารถตอบได้หมดแล้วเราก็มีการใช้ service ในการ maintenance เครื่องปั๊มลมตัวอื่นที่ไม่ใช่ของ Delta ซึ่งการ Service Maintenance ก็ดี คิดว่าน่าจะใช้ของปั๊มลมเดลต้าอีกนะครับ เพราะว่าอย่างที่แจ้งมาเมื่อกี้ฮะก็คือว่าเเรื่อง technical support after sale service ที่ดีของที่ใช้มาเนี่ยคุณภาพเสถียรและนิ่ง แล้วก็ช่วยให้เราประหยัดพลังงานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่าถ้ามีการเปลี่ยนปั๊มลมอีก เราน่าจะใช้ปั๊มลมของเดลต้าครับ ถ้าเรื่องพลังงานทางโรงงานให้ความสำคัญเนี่ยแนะนำว่าลองคุยปั๊มลม two stage ของ Delta เพราะมันจะส่วนมันจะสามารถช่วยทางโรงงานเนี่ยประหยัดค่าไฟแล้วก็ค่าพลังงานได้เยอะ แล้วก็ถ้าเกิดต้องการลดงานในส่วนของงาน service หรือว่าต้องการความเป็นมืออาชีพในการ maintain ระบบของปั๊มลมเนี่ยก็สามารถคุยกับ Delta ได้เพราะว่าทีมช่างของเขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้ชำนาญการด้านนี้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นปัญหาที่มันเกิดจากปั๊มลมเนี่ยน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยแนะนำเลยฮะว่าถ้ามองหาปั๊มลมก็ลองพิจารณาเดลต้าดูครับ